ได้เลยจัดไหมอะกล้องคน
จัดครับ ออกเสียงดังก้าวเลย
ของผมหัวใจลองนอนมันยังเลยเป็นของจัดเตาเด้อ แต่ลูกเล็ก
เร่งเร่งเร่งทางเพศ
อ๋อ งูมา
เออ
พอกันมาเอง
เป็นไง
ดูพอมาเองถึงดังเลย
ได้เลยนะ
พอดังนี้
อ๋อ
เนี่ย ดาวแต่ละดวงเนี่ยมันอยู่ในวงโคจรได้เนี่ย ถ้ามันปกติมันอยู่มันวิ่งวนดวงอาทิตย์เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีแรงดูดระหว่างกันเพื่อรักษาระยะให้มันหมุนอยู่ตรงนี้ตลอดถูกไหม
เออ เออ
แสดงก็คือมันมี ถึงกับโลกเราก็มีขั้วเหนือขั้วใต้ ก็คือมีแม่เหล็ก ของเพื่อนก็มีเหมือนกันซึ่งมันก็ผลักกันดูดกันระยะห่างประมาณนี้แล้วหมุนรอบดวงอาทิตย์ตลอด ถ้ามันไม่มีตรงนี้เนี่ยมันก็คงวิ่งกันมั่วหมดเลยแล้วก็มาชนทั้งวัน
มั่วเลย นั่น
ถูกไหมคราวนี้เขาเลย เป็นสันนิษฐานที่ไม่ค่อยดีนะ ก็คือว่าพอมันตรงปั๊บเนี่ย ไอทีขั้วตรงก็จะพัก
แม่เล็ก เออ
ขั้วต่างก็จะดูดเข้าว่าปานนั้น
นั่น
เขาว่าปานนั้น
แล้วก็เกิดเหตุการณ์
อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ค่อยดีอาจจะชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่า ถ้าพักกันอาจจะมีการเปลี่ยนขั้วอาจจะแบบไม่ได้มาชนเลยหรือว่าพักเลยห้างเลยอาจจะแค่แบบว่าปรับองศาหรือว่าอะไรเพื่อให้มันอย่างสมดุลอยู่ ซึ่งพอการปรับองศาของสนามแม่เหล็กโลกแบบกระทันหันฉับพลันอย่างใหญ่โต ไฟฟ้าดับทันทีทางโลก และช่วงที่ว่าแม่เหล็กสมมติว่ามันเคยเล่นแม่เหล็กดูดใช่ไหมแล้วพงตาใบ ไม่รู้น้องเคยเล่นไหมนะพงตาใบแล้วมาโลโลโล เรียงกับแม่เหล็กใช่ไหมตัวนึงก็ตายใช่ไหมเรียงถ้าเราแม่เหล็ก เราแม่เหล็กกันเราฟึบหั่นใช่ไหมแม่เหล็กหั่นปั๊บ พงนั้นมันก็จะ แตกกระจายก่อน ซึ่งพอสักพักมันค่อยๆดูดกลับมาเหมือนเดิม ถูกไหมครับซึ่งคราวนี้เนี่ยเขากลัวว่า ถ้าเกิดจังหวะที่มันปรับเปลี่ยนขั้วเพื่อปรับสมดุลกันเท่านั้นจังหวะที่มันตรงเป้งกัน
อืม
เพื่อมันไม่พักกันไม่ดูดกันพอเป็นปุ๊บ สนามแม่เหล็กโลกจะคลายตัวก่อนเหมือนกับพุ่งตาไว้อะไรว่าจะแล้วมันพอมันกลับสมดุลนี่ค่อยๆกลับมาอีกรอบนึงไอ้ช่วงนั้นแหละอันตราย
นั่น
เพราะว่าถ้าเกิดไอ้โลกเราเนี่ย แรงโน้มถ่วงเพราะสนามแม่เหล็ก ถ้าสนามแม่เหล็กตอนนั้นหายไป เราจะไม่ยืนอยู่บนนี้นะครับ
เออลอย
เราจะไม่ยืนอยู่บนนี้
ไปร้อยว่าตรงวันนี้
คือ ไม่รู้ คือ
เราลดไปจากโหลว่า
ไม่รู้ปันพื้อไม่รู้ปันพื้อ นั่นข้อแรกข้อสองก็คือ หลังซี่ ถ้าแม่เหล็กเนี่ยมันแดงหลังซี่นะ มันแดงหลังซี่ อาจจะว่านั้นไม่ได้เหรอ ก็อาจจะเผา ก็มัน ถึงคราวนี้ เขาเคยทำการทดลอง เนี่ยทำโลกจำลองเนี่ย ซึ่งก็มีสนามแม่เหล็กคือทำเหมือนจริงเลยซึ่งเขาลองจะลองให้การสนามแม่เหล็กโลกนั่นแหละ ปรากฏว่า โมเม็ด
หมดใจว่า
ลุงตุงนั่งเม็ดล้นชิบหายไหวบงเม็ดปังเม็ดนั้นแต่ว่านั่นคือ เป็นเหตุการณ์ที่เขา
ตั้งตั้งตั้ง
คิดตามหลัก เหตุวิทยาศาสตร์แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงไหมเพราะมันไม่เคยเกิดในมนุษยชาติ
ยี่ปนมว่า
เพียงแต่ว่าคราวนี้ไสยศาสตร์มันทำให้เราน่ากลัว เพราะว่า คือคำถามก็คือว่านอสตราดามุส เยซูคริสต์หรือว่าคัมภีร์ศาสนาต่างๆหรือว่าคัมภีร์พอยันไอ้สปาฏิทินโลกอะไรวันสิ้นโลกเลย มันมาตรงกันกับไอ้วันนั้นพอดี
ผม
มันเราคำนวณแบบนั้น
ซึ่งคำถามก็คือว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยห่างกันเป็นร้อยๆปีแล้วแต่ละแห่งกันแล้วทวีปโลกกันแล้วแต่มีนะ แล้วมันมึงคิดได้ปื้อ
นั่นเลย
มึงโทรนัดกันมั่งไหม มันไม่ใช่ไงคือคำถามมึงโทรนัดกันเมื่อใดซึ่งนาซาเนี่ยเขาเพิ่งมาค้นพบเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่ว่ามันนี่มันตรงตอนนี้
อืม
เนี่ยก็บอกว่า
เขา
พอมันดับกายมดนั้นเราจะเห็นพระจันทร์นั้นเป็นสีอิฐ แล้วว่าเป็นสีอิฐนั้นสีแบบไหน
นั่นน่ะที่เหลือ
ที่เหลือที่ต้อง
พระจันทร์สีอิฐ